สวัสดีนัก trader ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาตั้งค่าอินดี้พร้อมวิธีใช้นี่อินดี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สาม อัน สาม นี่มาดูกันเลย เข้ามาตรงนี้ แล้วก็มายอดนิยมมา บี บี ก่อน อันนี้ตั้งเป็น ยี่สิบ แล้วก็มาตั้งค่าสีตรงนี้ อันนี้เอาสีม่วงเข้ม สีม่วงเข้มเหมือนกัน ขอบล่าง แล้วก็เอาเส้นกลาง ที่แล้วแต่ทุกท่านชอบเลยครับ ตัวนี้จะไม่เอาเส้นกลาง บี บี กลางผมจะไม่เอา ผมก็เลยตั้งค่าให้มันเป็นสีดำดำนี่ดำดำเท่ากับสีภาพพื้นหลังให้มันกลมกลืนกันให้มันมองไม่เห็นนะถ้าเพื่อนๆเอาเป็นสีเทา ภาพหลังสีเทาก็ตั้งค่าให้มันเป็นเทาๆนี่จะออกมาหน้าตาแบบนี้นี่ไม่เห็นไหมเส้นกลาง บี บี กลางไม่เห็นแล้วเห็นแค่ขอบบนขอบล่าง หรือคนไหนจะใช้ก็แล้วแต่ครับ แล้วก็มาอีก มาค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ ห้า เส้นยอดนิยมกันผมเอาขาว นี่มันจะมาแบบนี้ แล้วเอาเส้น เอ ดี เอ็กซ์ ตั้งค่าเส้น เอ ดี เอ็กซ์ อีก มายอดนิยมเหมือนเดิมนี่ ตัวที่สองนี้ อันนี้เป็นสองตาม Add of olymptrade นี่นี่เป็นกลาง ตั้งเส้นเป็นกลาง แล้วก็ตรงนี้ไม่เอา จะทำให้เป็นสีดำๆเหมือนเดิม เส้นตัวนี้จะไม่ให้มันแสดง นี่หน้าตาจะแบบนี้ เส้น เอ ดี เอ็กซ์ ประกอบการเข้าออเดอร์ ให้เกิดความมั่นใจอีก นี่มาดูวิธีใช้กันดู นี่สองแท่งติดอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ใต้เส้น เอ เอ ห้า นะ นี่ทะลุลงมาแล้ว แท่งที่สองนี่พ้นห่างเลย แล้วก็มาดูตรงนี้ด้วย นี่เส้นห้าสิบ อยู่ประมาณเหนือเส้นห้าสิบ นี่เหนือเส้น เหนือเส้นเขียว จัดลงหนึ่งออเดอร์ ไหนมีอีกไหมขาลง นี่ตัวนี้ สองแท่งติดอยู่ใต้เส้นอีกแล้ว แล้วมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ เป็นเส้นสีแดงอยู่เหนือเส้นฟ้า ก็จัดลงอีกหนึ่งแท่ง ไหนดูขาขึ้น มีขาขึ้นไหม นี่ตรงนี้ สวย ทะลุเส้น บี บี แล้วด้วย นี่ดูตรงนี้ด้วย แล้วปกติมันจะเป็นสีเขียวไง สูตรของผม ก็เลย ต้องมาตาม ถ้าตรงนี้ปิดแดง ก็ต้องมาตามอีกแท่งหนึ่ง เพื่อ นี่เวลามันพลาด แสดงว่ายังไม่จบ ยังไม่จบสูตร มันต้องปิดเขียวจึงจบสูตร นี่ก็ต้องมาตามตัวนี้ ก็สำเร็จไป นี่ขาขึ้นอีก สองแท่งอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นี่มาดูตรงนี้ด้วย เส้นเขียวอยู่เหนือเส้นแดง นี่สำหรับคนเล่นในโทรศัพท์ก็ ดูแค่มัน ขึ้นเหนือเส้นแดงก็โอเคแล้ว นี่จัดไปสำเร็จ นี่นี่ก็สวย สองแท่งอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นี้ ทั้งสองแท่งเลย แล้วก็มาดูตรงนี้ก็เป็นสีแดงอยู่เหนือเส้นเขียวด้วย นี่ก็จัดลงสวย สำหรับคนที่อยากให้ผมเทรด time frame ห้านาทีก็เหมือนกันนะครับ time frame ห้านาทีนี่ เอ้ยมาเทรดกันเลย นี่มาดูผมเทรดเลย นี่ที่อธิบายมาเมื่อกี้นี่เลย อันนี้สองเขียวสองแท่งติดแล้ว มันปิดแดงเพราะมาเห็นตรงมันปิดแดงพอดี ถือว่ามันยังไม่จบ ยังไม่ครบสูตร พอตามสูตรแล้วแท่งที่สามมันต้องเป็นเขียว แต่ถ้ามันเป็นแดงเป็นโดจิแบบนี้ แท่งที่สี่ต้องตามแท่งที่สี่ แท่งที่สี่ต้องปิดเขียวจึงค่อยจบสูตร ถือว่าครบสูตร เห็นคอมเมนต์ว่าให้ผม สอนเล่นในโทรศัพท์ด้วย เล่นโทรศัพท์แต่ผมไม่ได้เล่นในโทรศัพท์นะดิ ก็เลย เล่นในคอมอย่างเดียวก็เลยไม่ ไม่แน่ใจว่าจะทำให้หรือเปล่า ผมเปิดดูแล้วโอเคแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับ โทรศัพท์ กับคอมพิวเตอร์ใกล้เคียงกันอยู่ นี่มันดูตรงนี้ด้วย ตามที่อธิบายมาเมื่อกี้เลย นี่ถ้าตัวนี้ก็ นี่สองแท่งติดไปนี้แล้วมันปิดแดง แท่งต่อไปก็ต้องตามเป็นเขียวเหมือนเมื่อกี้เลย อันนี้ก็สวย อยู่ใต้เส้น อยู่ใต้เส้นทั้งสองแท่งเลย แล้วมาดูเส้น เอ ดี เอ็กซ์ ก็มันก็เป็นแดงอยู่เหนือเส้นเขียว รอให้ย่อนิดหนึ่งครึ่งแท่งของตัวนั้นก็เลยจัด สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค สวย นี่สองไม้ติดแล้ว สองแท่งนี้อยู่ใต้เส้นทั้งสอง นี่มาดูตรงนี้ด้วย กดลงหนึ่งนาที time frame ห้านาทีก็เล่นแท่งต่อแท่งมานี่ก็ได้นะครับ แต่ผมไปดูแล้วรู้สึกว่ามันต้องรอนานหน่อย ผมก็เลยยังไม่ได้ทำให้นะ อันที่ ที่พี่คอมเมนต์ว่าให้เทรด time frame ห้านาทีให้ดูหน่อย แต่ใช้สูตรอันเดียวกันเลยนะครับ time frame ห้านาที หรือ สิบห้า นาทีก็ผมเลื่อนๆดูแล้ว ถ้าคนไหนรอได้ ชอบเล่นใน time frame ห้านาทีก็ไปฝึกเหมือนกันเลยดูแบบเดียวกันนี่แหละครับ ให้จบแท่งต่อแท่งแบบนี้เลย นี่อันนี้ที่เข้าก็เพราะว่าเห็นตัวนี้ด้วย แล้วก็เห็นแท่งแรกเป็นโดจิเนื้อมันผลขึ้นไปเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้ว แท่งต่อไปก็มันพ้นแล้วก็เลยจัดขึ้นนี่ลองเอาไปฝึกกันดูครับ ถือว่า win rate โอเคเลยนะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ ผมเอาออกแล้ว ผมลองทดสอบแบบแค่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า กับ บี บี แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ ท่านไหนที่อยากเอาเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ มาใช้ก็ตั้งค่าได้ครับ ตั้งค่าเพิ่มเข้ามาได้ นี่ อันนี้ก็สวยอีก เห็นไหม นี่ ให้มันย่อลงมานิดนึง ผมก็จัดขึ้น ถือว่าสวยอยู่ สำหรับท่านไหนที่ ฝึกแล้วมันได้ผลยังไง มีข้อแตกต่างยังไง มีจุดบอดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จะได้ช่วยกัน ตรงไหน นิดนึง โอ้ นี่อันนี้ก็เหมือนสูตรที่ว่านั่นแหละ สองแท่งติดแล้ว มันไม่แดง มันปิดเขียว แสดงว่ายังไม่ไม่ครบสูตร มันต้องเป็นแดงอีกหนึ่งแท่ง ตามปกติ อันนี้ต้องมาลุ้นซะแล้วว่ามันจะ ยังไง มันจะเด้งกลับไหม เพราะว่าเป็นไซด์เวย์ด้วย สังเกตเส้น บี บี ไหมขอบบนขอบล่างแคบๆ โอ้โหย ว่าแล้วเด้งขึ้นไปดีได้ราคาดี ถ้าไม่ได้ราคาดีก็คือพลาดไหมนี้ นี่เห็นสองแท่งนี้ แล้วก็ตอนนี้มันปิดเขียวก็เลย กดตามอีก ว่ามัน คาดการณ์ว่ามันจะแดงไง ว่ามันจะจบครบสูตร แท่งที่สี่มันจะแดง แต่ว่า มันปิดเป็นโดจิ นี่เห็นไหมมัน มัน sideway sideway นี่ก็ไม่ควรเล่น ผมซูมเข้าไงมันก็เลย ก็เลยดูเหมือนแท่งใหญ่ๆ ที่จริงมันเป็น sideway แท่งเล็กๆ ไม่ควรเล่น ไหนมีคู่ไหนอีกไหม เห็นหลายท่านมากที่ถามว่า ตั้งค่ายังไงใช้ยังไง แล้วก็ เอาอะไรประกอบต้องดูยังไงก่อนเข้าออเดอร์ดูอะไรประกอบบ้าง รู้สึกว่าผมก็อธิบายอยู่นะว่าก่อนเข้าต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่เพื่อนก็ยังถามอยู่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนได้ดู ได้ดูจนจบหรือเปล่า อันนี้ก็เลยมาอธิบายอีกที นี่ เกณฑ์การเข้าก็อย่างนี้แหละครับ ขอให้สองแท่งอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ยกขึ้นไปอีกก่อน อีกนิดนึง ขึ้นถึงเส้นไหมถึงเส้นห้าไหม ถ้าถึงเส้นขาวสวยเลยเฮ้ย กดไปแล้ว สิบดอลลาร์ แล้วก็ดู เอ ดี เอ็กซ์ ข้างล่างก็เป็นสีแดงอยู่เหนือเส้นเขียวด้วย ก็เลยจัดลง แต่ว่าข้อควรระวังผมก็เคยพลาดอยู่ แปลว่าเส้น เห็นไหมแท่งแดงยาวๆที่มันติดเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มันจะชอบ นะ ปิดเขียว ดีแต่ได้ราคาดีนี่เห็นสองแท่งนี้ ถ้าตัวนี้เป็นโดจิเนี่ยมันจะจะปิดเขียว ถ้ามีแท่งยาวก่อนหน้าที่มันติดเส้น แท่งต่อไปก็เป็นเขียวเลย อันนี้เป็นข้อควรระวังสังเกตช่วยๆกัน โอเคครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยเล่นก็สามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
หรือจะดูคลิปอื่น ซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับ คลิกเลยครับ